มีกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีค่อนข้างหนาหู หลังจากการพักโทษของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรขณะที่ล่าสุดแกนนำพรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันค่ะนายกรัฐมนตรียังพอใจกับการทำงานของคณะรัฐมนตรีทุกคน นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีโดยระบุว่าขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีจะเห็นถึงความเหมาะสมถ้าไม่อยากให้กระทบกระเทือนก็ต้องทำงาน
ไล่ผมก็ไม่ไปนะตอนนี้ <laughs> ยังไงก็อยากอยู่กระทรวงพาณิชย์แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ท่านนายกรัฐมนตรีถ้าท่านคิดว่าจะจัดการเพื่อความเหมาะสมท่านก็มีสิทธิ์ทำได้แต่วันนี้เท่าที่ฟังจากท่านนายกท่านก็ยังสบายใจเรื่องรัฐมนตรีทุกคนก็ทำงานหนักมากก็หวังว่ายังไม่ได้ถูกปรับหลังจากงบประมาณออกแล้วได้ทำงานก็คงจะชัดเจนเพราะว่า6 เดือนที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ทำงานมาก เพราะว่า ในการลงทุนนะแต่ว่าทำงานพื้นฐานเนี่ยเราทำไปเยอะแล้วนะครับ
ส่วนการเข้าพบอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั้นนายภูมิธรรมกล่าวว่าถ้าหากมีโอกาสก็จะเข้าไปเยี่ยมในฐานะที่เป็นเจ้านายเก่าเพราะตนเองเคยเป็นลูกน้องมานานถึง30 ปี
มีโอกาสมีเวลาผมก็จะเข้าไปเยี่ยมท่านนะครับในฐานะที่ท่านเป็นเจ้านายเก่านะครับเราเคยเป็นลูกน้องมา ผมอยู่กับท่านมา ก็20 กว่า 30 ปีแล้วที่เคยทำงานร่วมกันมาเพราะนั้นเป็นธรรมดาของคนที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมาเราก็คิดถึงเราก็อยากเข้าไปเจอแต่ว่าผมคิดว่าช่วงแรกๆเนี่ยอยากให้ท่านได้มีโอกาสเจอกับครอบครัวก่อน คนเราคนในครอบครัวเขาจากกันไปตั้ง17 ปี 18 ปีเราจะไปแย่งความสุขเขาได้ไงเราก็ต้องให้เขาได้เก็บรับความสุขหลังจากเขาว่างแล้วท่านว่างแล้วอะไรก็จะเข้าไปกราบนะครับไปเยี่ยมเยียนท่านให้สมกับความคิดถึงที่ไม่ได้เจอกัน17 ปี